เมื่อวันที่ 20 และ 21 กันยายน พ.ศ. 2567 เครือข่ายด้านเด็กและเยาวชนนำโดยสมาคมเพื่อนเยาวชน และพัฒนาสังคมภาคใต้ ร่วมกับเครือข่ายสร้างเสริมสุขภาพเยาวชน และภาคีความร่วมมือจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือว่าสสส มูลนิธิรักไทย เทศบาลนครนครศรีธรรมราช รวมไปถึงภาคีอื่นๆ ทั้งภาครัฐ ภาควิชาการ และภาคประชาสังคม โดยร่วมการจัดกิจกรรมร่วมสร้างพื้นที่ปลอดภัย ซึ่งตรงกับวันเยาวชนแห่งชาติในวันที่ 20 กันยายนนี้อีกด้วย
ในฐานะคณะกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชนเขตพื้นที่ 11 ผู้แทนประเด็นด้านเด็กด้านเยาวชนนะครับ วันนี้ วันที่ 20 21 กันยายนพุทธศักราช 2567 เนี่ยทางเครือข่ายและก็องค์กรหลายภาคส่วนนะครับ ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสวันเยาวชนแห่งชาติของจังหวัดนครศรีธรรมราชประจำปี 2567 นะครับภายใต้แนวคิดวันเยาวชนลานเล่นคนคอนนะครับ เป้าหมายวัตถุประสงค์หลักๆของการจัดงานครั้งนี้ก็คือเราอยากเปิดพื้นที่สร้างสรรค์ปลอดภัยให้เด็กเยาวชนนะครับ พื้นที่สร้างสรรค์ปลอดภัยในความหมายคือเป็นพื้นที่ที่ปลอดจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปลอดจากบุหรี่ไฟฟ้าสารเสพติดทั้งหมดนะครับ เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยเชิงกายภาพนะครับ อีกประการหนึ่งก็คือเราเปิด พื้นที่ให้เด็กๆได้แสดงออก ซึ่งความสามารถนะครับทั้งภาคเวทีมีการแสดงดนตรี มโนรานะครับ แล้วก็การแสดงอื่นๆของเยาวชนเดินแบบนะครับ แล้วก็มีการ ออกบูธจัดกิจกรรมต่างๆ ซุ้มหนังสือซุ้มเกี่ยวกับ บุหรี่ไฟฟ้าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับซุ้มเกี่ยวกับเกษตรปลอดภัยก็
เป็นชุมชน
ซึ่งภายในงานนั้นจะได้มีกิจกรรมการแสดงของเด็กและเยาวชน ชุมชน ยังจะได้มีหนังกลางแปลงที่เกี่ยวข้องกับเด็กๆด้วย ดนตรีจากศิลปิน บูธแสดงนิทรรศการ กิจกรรมของเครือข่ายชุมชน ลานกีฬาเอ็กซ์ตรีม คาเฟ่ งานฝีมือ ลาดกำแพงเมือง รถขายอาหาร ลานหนังสือ วงเสวนา
ทั้งสี่ท่านเป็นรองหมดเลยนะครับ แต่ผมเชื่อว่า อีกทั้งสามรองนี่ก็รองคุณภาพทั้งนั้นนะครับ
จะเป็นสืบเนื่องมาจากที่เราจัดในนามสมาคมเพื่อนเยาวชนและพัฒนาสังคมภาคใต้ตอนบนนะครับ อีกบทหนึ่งก็คือเครือข่ายงดเหล้าครับผมจับมือกับภาคีเนี่ยจัดงานวันเยาวชนที่นครศรีเนี่ยมันต่อเนื่องมา 4-5 ปีนะครับ ก็แต่ละปีเนี่ยก็จัดส่งเสียงเด็กบ้าง ยื่นข้อเสนอบ้าง หรือว่าจัดเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์บ้างนะครับ แต่ว่าปีนี้เนี่ยสำคัญอยู่ อย่างน้อยนี่มีอยู่ 3 เรื่องใหญ่ๆครับที่พวกเราคุยกันแล้วก็ยกระดับไปสู่การขยับไปสู่งานปัจจัยเสี่ยงและก็ปกป้องเด็กเยาวชนนะครับ เรื่องที่ 1 ก็คือ สร้างการมีส่วนร่วมของภาคีและก็เพื่อน และก็ หน่วยงานที่ทำงานด้านเด็กเยาวชน และก็ทำงานด้านปัจจัยเสี่ยงนะครับ ทั้งอย่างเช่นเรื่องที่2เนี่ยในขณะที่พวกเราจัดกิจกรรมสร้างสรรค์เนี่ยเราก็ทำโพลไปด้วยนะครับ ตอนนี้เราทำโพลบางส่วนว่า เด็กต้องการ ความเป็นพื้นที่ปลอดภัยจาก ความเสี่ยงจากปัจจัยเสี่ยงอื่นๆเนี่ยยังไง และก็อยากเสนอสู่ ภาครัฐยังไงนะครับ ก็เลยอยากเอาข้อมูลตัวนี้ครับนำเสนอ สู่ด้านนโยบายสาธารณะของนครศรีเรื่องที่3เนี่ยผมคิดว่าวันนี้เนี่ยมิติของผู้ใหญ่ที่มารับฟังเสียงเด็กหรือแม้แต่สังคมที่มารับฟังเสียงเด็กเนี่ยน่าจะเป็นการสะท้อนบางเรื่องว่าเราคนนครเนี่ยครับอยาก จับมือกันปกป้องเด็กเยาวชนนะครับโดยเฉพาะปกป้องเด็กจากปัจจัยเสี่ยงมันก็เลยเกิดงานครั้งนี้ขึ้นมาครับลานเล่นคนคอน
เด็กเรียนนั่นเขาให้ทำอะไรก็ทำยืนหน้าแถวเพราะว่ากลางคืนรำโนรากลางวันไปเรียนยืนแถวทันมั่งไม่ทันมั่งก็คือ แต่ต้องท้องทุกเช้า
ซึ่งการเปิดพื้นที่ให้เด็กและเยาวชนได้แสดงออกถึงพลังความสามารถปลดปล่อย หรือลานปล่อยของที่สำคัญเป็นการป้องปรามปัจจัยเสี่ยงในกลุ่มเด็กและเยาวชน เติบโตมาให้เป็นคนที่มีคุณภาพของสังคมต่อไป
เพราะว่าเรามีเครื่องดื่มเยอะแยะมาก